ค่ะเรื่องราวกฎแห่งกรรมสำหรับในวันนี้นะคะ ค่ะท่านผู้ฟังหรือว่าน้องๆนะคะท่านใดที่ มีความสนใจ ในเรื่องราวของกฎแห่งกรรมก็ดี หรือว่าจะเป็นเรื่องราวของ วิญญาณมีจริงหรือไม่ก็ดีนะคะ ก็คงจะมีความยินดีถ้าได้รับฟังเรื่องต่อไปนี้ ค่ะเรื่องนี้นะคะ ผู้ที่เขียนเอาไว้นะคะเขาได้รับความเมตตาจากพระเถระรูปหนึ่งซึ่งท่านมีประสบการณ์มาด้วยตัวของท่านเองนะคะและท่านก็ได้กรุณาเล่าให้ผู้เขียนฟัง ค่ะและเราก็นำมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังและน้องๆได้รับฟังกันนะคะ ค่ะพระเถระผู้มีเมตตาต่อผู้เขียนท่านนี้ก็คือ ท่านพระอาจารย์มหาอำนาจ อินนุทสาโร ค่ะพระมหาอำนาจ ท่านบรรพชาเป็นสามเณร ตั้งแต่ท่านอายุสิบสี่ปี และเมื่อครบปีบวช ท่านก็ได้อุปสมบทนับแต่นั้นตลอดมา ทั้งเคยออกติดตามพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะคะ แล้วก็ร่วมธุดงค์กับท่านพระอาจารย์มั่น ตามป่าดงในภาคอีสานหลายแห่ง กระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ท่านจึงได้เข้ามาศึกษาปริญญาธรรมที่กรุงเทพมหานคร โดยมาอยู่ที่วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์ และก็สอบได้ปริญญาธรรมสี่ประโยค กับพระมหาอำนาจนะคะ ท่านมีประสบการณ์เกี่ยวกับกฎแห่งกรรมอยู่หลายเรื่อง แล้วก็เป็นเหตุให้ท่านเชื่อว่า ผลแห่งกรรมนั้นมีจริง กับเรื่องแรกนะคะ ที่ท่านกรุณาเล่าให้ผู้เขียนฟังก็ได้แก่เรื่อง โทษของการปลอมพระพุทธรูป เรื่องราวมีดังนี้นะคะ พิษณุโลกในสมัยนั้นนะคะก็มีชายคนหนึ่งชื่อว่านายเล็ก และเห็นว่า พระพุทธรูปเก่าๆสมัยเชียงแสนสุโขทัย มีราคาสูง และผู้คนก็นิยมเช่าไปเคารพกราบไหว้บูชาอยู่เสมอ นายเล็กจึงคิดอยากจะรวย และเมื่อคิดอยากจะรวยนะคะ นายเล็กก็ลงมือกระทำอกุศลกรรม โดยไม่คิดหน้าคิดหลัง นั่นก็คือ เริ่มไปหาซื้อพระพุทธรูปใหม่ๆ ที่มีทรงสมัยเชียงแสน สุโขทัย อู่ทอง หน้าตักห้านิ้วบ้าง เจ็ดนิ้วบ้างมาหลายองค์ ครั้นได้พระพุทธรูปตามต้องการแล้ว นายเล็ก ก็จะใช้น้ำกรด สาดพระพุทธรูปเหล่านั้น เพื่อให้น้ำกรด กัดโลหะ ต่อจากนั้น ก็จะนำพระพุทธรูป ไปฝังอยู่ใต้ดินที่มีพื้นชื้นแฉะ และฝังอยู่ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปี ถึงได้ขุดขึ้นมา คนที่เห็นพระพุทธรูปของนายเล็ก เชื่อว่าเป็นของเก่าทั้งนั้น ไม่มีใครสงสัยเลย นายเล็กได้นำพระพุทธรูปเหล่านั้นออกเร่ขาย ตั้งแต่พิษณุโลก มาจนถึงสิงห์บุรี อ่างทอง ยันกรุงเทพ ค่ะและพระมหาอำนาจก็ได้เล่าต่อว่า นายเล็ก ขายได้หมด และอยู่มาหลายปีนะคะ นายเล็กก็ป่วย มีอาการปวดแสบปวดร้อน คนเมืองพิษณุโลกที่เป็นแม่ลูกอ่อนนอนกระดาน อยู่ไฟไม่ได้ตามๆกัน เพราะตั้งแต่เวลาสองยามล่วงแล้ว นายเล็ก จะร้องโหยหวนเหมือนเสียงเปรต ตอนกลางวัน ก็จะดูไม่เท่าไหร่แต่พอดึกสงัด นายเล็กจะร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดสุดพรรณนา เนื้อตัวของนายเล็กนั้นเน่าหมด เล็บหลุด เล็บเน่า หนังหลุด ดึงผมผมก็จะหลุด และกว่านายเล็กจะตายเป็นเวลาหลายปีนะคะที่แกจะต้องรับทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้น และนี่ก็คงเป็นเพราะผลกรรมเห็นทันตาไม่ตลอดชาติหน้านะคะ และคนพิษณุโลกในสมัยนั้น ถ้าใครเอ่ยว่าพระพุทธรูปของตาเล็ก ก็จะมีแต่คนส่ายหัวทั้งนั้น ส่วนเหตุการณ์ที่นายเล็กได้รับนะคะ ท่านผู้ฟังและน้องๆ ก็คงจะต้องใช้วิจารณญาณนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขานั้น เป็นเพราะอะไร ถ้าไม่ใช่ผลแห่งกรรม ค่ะเรามาฟังเรื่องราวที่สองนะคะที่ท่านพระมหาอำนาจได้เล่าอีกนะคะ ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะเมื่อหลายปีมาแล้ว ก็มีชายคนหนึ่งมีชื่อว่า ตายง ค่ะและตายงนี้นะคะมีอาชีพเลี้ยงไก่ชน แล้วก็จะพาไก่ไปชนกับผู้อื่นอยู่เป็นประจำ แพ้บ้างชนะบ้าง และเวลาแกป่วย แกก็จะเอาหัวแม่มือชนกัน พลางร้องอย่างไก่ อาตมาไปดูกับพระอาจารย์วัดเสด็จที่เมืองปทุมแล้ว พระอาจารย์ที่นั่นบอกว่า อย่าไปทรมานแกเลยปล่อยให้แกอยู่ตามลำพัง ที่น่าเวทนาก็คือ แกจะเอาหัวแม่มือชนกันแล้วก็ร้อง ร้องเสียงเหมือนไก่ เลือดท่วมมือทั้งสองข้าง เพราะว่าเล็บหัวแม่มือนั้นทิ่มแทงเอาแล้วเวลาจะตาย อาตมาไปดู แกก็จะเอาหัวแม่มือชนกันเป็นครั้งสุดท้ายอย่างแรง แล้วก็ร้องอ๊อก ขาดใจตายในที่สุดแต่กว่าที่แกจะตายก็จะป่วยอยู่นานทรมานอยู่นานถึงจะขาดใจตาย เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะเอาศพของตายงนั้น ไปอาบน้ำศพ สวดศพอยู่ได้เจ็ดวัน พอครบเจ็ดวันก็เอาไปเผา และสมัยก่อนนะคะเมรุวัดเสด็จเป็นเมรุไม้ พอใส่ไฟก็เห็นลูกไฟ หมุนอยู่เบื้องบนเหมือนกับกงจักร หมุนขึ้นไปจนเหนือยอดเมรุนะคะแล้วไม้ยอดเมรุก็ได้พังลงมา ไหม้ทั้งเมรุไหม้ทั้งศพ ท่านพระอาจารย์วัดเสด็จ ก็เลยบอกว่าเป็นโอกาสที่จะต้องสร้างเมรุใหม่ พอมาเผาตะยงคนเดียวเท่านั้นก็มีอันต้องเป็นไป ท่านพระอาจารย์วัดเสด็จ จึงได้ถือโอกาสนั้น สร้างเมรุใหม่ ค่ะท่านพระอาจารย์มหาอำนาจยังบอกนะคะว่าเรื่องราวของตะยงนี้ก็ถือว่าเป็นคติข้อคิดนะคะที่ให้คนปทุมธานีในสมัยนั้นเลิกชนไก่ในบัดนั้นแล้วก็ไม่มีใครกล้าชนไก่อีกเลยนะคะ กับเรื่องราวอุทาหรณ์สอนใจสองเรื่องนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ